ต่อไปเป็นพุทธศาสนานิกายมหายานในทวีปเอเชียตะวันออก สาธารณรัฐประชาชนจีน พระพุทธศาสนามีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์จีนมานานกว่า 2,000 ปี และพุทธศาสนาแบบจีนก็มีบทบาทในการเผยแพร่พุทธศาสนาในทวีปเอเชียตะวันออกอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ราชวงศ์ถังตอนต้น ช่วงปี 618 ถึง 907 ของสากลสมัย ถือเป็นยุคทองแห่งพระพุทธศาสนา รวมทั้งมีความเฟื่องฟูทางด้านศิลปะและวรรณกรรม ในช่วงการปฏิวัติวัฒนธรรมยุคทศวรรษที่ 1960 และ 70 วัดวาอารามของพระสงฆ์จีนส่วนใหญ่ถูกทำลาย พระ แม่ชี และอาจารย์สอนศาสนาที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีถูกประหารชีวิต หรือไม่ก็ถูกคุมขัง ในทิเบตและมองโกเลียด้านใน มีการกดขี่ทางพุทธศาสนาหนักกว่านี้เสียอีก เมื่อจีนได้รับการปฏิรูปและเปิดประเทศมากขึ้น ความสนใจในศาสนาแบบดั้งเดิมก็กลับมาใหม่อีกครั้ง มีการสร้างวัดใหม่และบูรณะวัดเก่า ผู้คนส่วนใหญ่ที่เข้าร่วมกับวัดวาอารามเหล่านี้ มักมาจากครอบครัวยากจน และมีการศึกษาต่ำ ซึ่งอาศัยอยู่ตามชนบท วัดหลายแห่งมีไว้เพื่อการท่องเที่ยวเท่านั้น โดยมีพระทำหน้าที่เป็นผู้เก็บตั๋วและดูแลวัด ในปัจจุบันมีชาวจีนจำนวนมาก หันมาสนใจพระพุทธศาสนามากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเน้นพุทธศาสนาแบบทิเบต จำนวนพุทธศาสนิกชนในปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 20% และวัดส่วนใหญ่ในจีนก็มีผู้เข้าเยี่ยมชมอย่างไม่ขาดสาย เมื่อหลายคนเริ่มมีฐานะและชีวิตที่ยุ่งเหยิงมากขึ้น พวกเขาก็ย่อมหาทางออกด้วยการเข้าหาพุทธศาสนาแบบจีนและทิเบต พุทธศาสนาแบบทิเบตนั้นเป็นที่สนใจสำหรับชาวจีนฮั่นเป็นพิเศษ ซึ่งเห็นได้จากจำนวนลามะที่สอนเป็นภาษาจีนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไต้หวัน ฮ่องกง และชุมชนชาวจีนในต่างประเทศ ในประเทศไต้หวันและฮ่องกง สามารถเห็นประเพณีของศาสนาพุทธนิกายมหายานแบบจีนได้ชัดเจนที่สุดในทวีปเอเชียตะวันออก ไต้หวันมีชุมชนคณะสงฆ์และแม่ชีที่แน่นแฟ้น ซึ่งได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากผู้มีจิตศรัทธาทั่วไป นอกจากนี้ยังมีมหาวิทยาลัยสำหรับพุทธศาสนา และโปรแกรมทางพุทธศาสนาสำหรับสังคมสงเคราะห์ด้วย ฮ่องกงก็มีชุมชนคณะสงฆ์ที่เฟื่องฟูเช่นกัน สำหรับชุมชนพุทธศาสนิกชนชาวจีนในต่างประเทศอย่างในมาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ไทย และฟิลิปปินส์นั้น จะเน้นเรื่องประเพณีไหว้บรรพบุรุษ และประเพณีเพื่อความเป็นสิริมงคลทางการเงิน และสุขภาพของผู้ไหว้ นอกจากนี้ยังมีร่างทรงที่สามารถสื่อสารขณะอยู่ในภวังค์ ซึ่งมีกลุ่มผู้มีจิตศรัทธาไปปรึกษาปัญหาด้านสุขภาพและจิตใจของตนด้วย นักธุรกิจยักษ์ใหญ่ของจีนที่เป็นผู้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสี่เสือแห่งเอเชียมักบริจาคเงินจำนวนมากให้พระสงฆ์ทำพิธีเสริมความสำเร็จให้กับงานด้านการเงินของตน ในไต้หวันฮ่องกงสิงคโปร์และมาเลเซียก็มีชาวพุทธแบบทิเบตเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน เกาหลีใต้ พระพุทธศาสนามาถึงคาบสมุทรเกาหลีจากประเทศจีนในปีศตวรรษที่ 3 สากลสมัย ตอนนี้พุทธศาสนาในเกาหลียังถือว่าค่อนข้างแข็งแรง ถึงแม้ว่าจะถูกโจมตีจากองค์กรคริสต์ที่เข้มงวดมากขึ้นก็ตาม ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา มีวัดทางพุทธมากมายถูกทำลาย หรือเสียหายจากการเผาไหม้โดยกลุ่มดังกล่าว ปัจจุบันมีประชากร 23% เป็นชาวพุทธ ญี่ปุ่น พระพุทธศาสนาเผยแพร่มาถึงญี่ปุ่นจากเกาหลีในช่วงศตวรรษที่ 5 และมีบทบาทสำคัญอย่างมากในสังคมและวัฒนธรรมของญี่ปุ่น ตั้งแต่ปีศตวรรษที่ 13 มีธรรมเนียมที่พระญี่ปุ่นสามารถแต่งงานและดื่มแอลกอฮอล์ได้ พระเหล่านี้ค่อยๆเข้ามาแทนที่ว่าพระสงฆ์จะต้องปฏิบัติพรหมจรรย์ ตามประวัติศาสตร์แล้ว มีประเพณีแบบพุทธบางอย่างที่เป็นเชิงชาตินิยมสุดขั้ว โดยเชื่อว่าญี่ปุ่นถือเป็นสวงสวรรค์ของพระพุทธศาสนา ในยุคปัจจุบันมีลัทธิที่เชื่อเรื่องวันโลกาภินาศบางกลุ่ม เรียกตัวเองว่าเป็นชาวพุทธ ถึงแม้ว่าแทบจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคำสอนพระสักยมุนีพุทธเจ้าเลย ประชากรประมาณ 40% เป็นพุทธศาสนิกชน และชาวญี่ปุ่นส่วนใหญ่มีความเชื่อผสมผสานระหว่างพระพุทธศาสนากับชินโต ซึ่งเป็นศาสนาดั้งเดิมของญี่ปุ่น พิธีการเกิดและแต่งงานจะได้รับการเฉลิมฉลองตามประเพณีของชินโต ในขณะที่พิธีงานศพจะเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์ เพิ่มเติมนะคะ เวลาแต่งงานจะเป็นคริสต์ เกิดเป็นชินโต แต่งงานเป็นคริสต์ ตายเป็นพุทธนะคะ ญี่ปุ่น วัดวาอารามในญี่ปุ่นได้รับการเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี ทั้งสำหรับนักท่องเที่ยวและผู้มาเยือน ถึงแม้ว่าวัดบางแห่งจะเป็นเชิงพาณิชย์มากก็ตาม โดยรวมแล้วการศึกษาและปฏิบัติทางพุทธศาสนานั้นมีน้อยลงไปอย่างมาก ที่ญี่ปุ่นมีองค์กรพุทธศาสนาที่ใหญ่ที่สุดในโลกแห่งหนึ่ง ชื่อว่าโชคากักไก
จบตอนที่ 2 ต่อตอนที่ 3 พระพุทธศาสนานิกายมหายานในทวีปเอเชียกลาง และพระพุทธศาสนาในประเทศที่ไม่ได้นับถือพุทธศาสนามาแต่ดั้งเดิม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามาโดยตลอด สวัสดีค่ะ